สวัสดีค่ะ น้องปริมค่ะ วันนี้น้องปริมจะมาส่งการบ้านพี่แม็คจาก Live สดครั้งที่ 62 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะว่าเป็นไงไปดูเลยค่ะ วันนี้นะคะน้องปริมก็จะมาอธิบายสูตรทรงพีระมิดนะคะ ทรงพีระมิดนะคะก็คือ รูปที่มีฐานเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็พื้นที่ผิวข้างนะคะ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมทุกด้านเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะน้องปริมจะมาอธิบายสูตรนะคะ สูตรการหาพื้นที่ผิวข้างนะคะก็คือ เศษ1ส่วน2คูณกับความยาวรอบฐานนะคะ แล้วก็นะคะไปคูณกับความสูง คูณกับความสูงเอียงนะคะ ซึ่งสูงเอียงตรงนี้นะคะ ใช้ในการหาพื้นที่ผิวข้างที่เราหาได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสูตรการหาพื้นที่ผิวทั้งหมดนะคะ พื้นที่ผิวทั้งหมดนะคะก็คือ พื้นที่ผิวข้างนะคะ แล้วก็ไปบวกกับ พื้นที่ฐานนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสูตรการหาพื้นที่ปริมาตร สูตรการหาปริมาตรนะคะ สูตรการหาปริมาตรนะคะ ก็คือเราจะต้องใช้สูงตรงนะคะ ซึ่งสูงตรงนี้จะใช้ในการหาปริมาตรนะคะ เราก็จะนำเศษ1ส่วน3ไปคูณกับ พื้นที่ฐานนะคะ แล้วก็ไปคูณกับความสูงตรงนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะน้องปริมจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ความสูงตรงตรงนี้นะคะ เราจะเรียกสั้นๆว่า h นะคะ ใช้ตัวภาษาอังกฤษว่า h นะคะ ใช้ในการหาปริมาตรนะคะ แล้วก็สูงเอียงตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่า L นะคะ มันก็จะใช้ในการหาพื้นที่ผิวข้างนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เขาจะเรียกว่าสันนะคะ เรียกย่อว่า D นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสูตรทรงพีระมิดนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย